ครับวันนี้เรามาทำอะไรนะน้องอิง
เบคอนพัน
โอ้เบค่อนพันเห็ดเข็มทองนะครับ ก็ประกอบด้วย เบค่อนนะครับ ซื้อมาหนึ่งกิโลนะครับสามร้อยกว่าบาท
ใช่ย่างในกระทะ
แล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับถุงละยี่สิบห้าบาทสองถุงห้าสิบบาทนะครับ ลงทุนประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ทำง่ายๆนะครับ อ่า เอาเบคเอาเบคอนวางแล้วก็เอา เห็ดเข็มทองใส่แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนให้แน่นๆนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวไรเห็ดสุกเห็ดจะเหี่ยวอีกนิดนึงนะครับ พันง่ายๆครับเราพันเราก็เอา เบคอนวางนะครับแล้วก็เอาเห็ดเข็มทองวางแล้วก็ม้วนนะครับม้วนม้วนม้วนให้แน่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียบใส่ไม้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เบคอนมาแล้วนะครับหนึ่งถาด ที่ทำกันเมื่อสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก่อนออก ครับต่อไปขั้นตอนต่อไป เราจะมีเตาร้อนนะครับอ่าเตาร้อนเตาร้อนวางเลย โหร้อนจริง ร้อนมาก เตาร้อนวางก่อนนะครับ ให้ความร้อนมันได้ที่ก่อนนะครับ ครับเมื่อกระทะร้อนได้ที่แล้วทีนี้ก็เอาเนยเนยใส่นิดนึงนะครับเอาน้องอิงเอาเนยใส่ เยอะไปป่ะน่ะ เออทายทั่วทายทั่วเอาเนยทายทั่วนะครับ
ฮ่านึกไม่ออก
ครับเมื่อกระทะร้อนได้ที่แล้วเราก็ เอา เบคอนพันเห็ดที่เราทำไว้ใส่ใส่ลงไปครับ ทิ้งไว้ประมาณสักสองสามนาทีนะครับทีนี้เราก็กลับด้านเนาะให้มันสุกทั่วถึงนะครับ อึ๊บโอ้ โอ้โหสุกเหลืองสีสวยเชียวนะครับหอมฉุยเลยอ่ะ เอาเนยทาที่ที่เอ่อเนื้อเบคอนนิดๆหน่อยๆนะครับน้องอิงเขาบอกว่าถ้าทาที่เบคอนแล้วมันจะหอมดีนะครับ น้องอิงดูเนยหน่อยดูเนยหน่อยอ่า ผู้ติดตามเขาจะดูเนยดูเนยหน่อยดูเนยหน่อย อ๋อนี่ครับเป็นเป็นเนยอะไรเนี่ย อ๋อเนยจืดนะครับเนยจืดนะครับ ครับวันนี้พอดีไวน์หมดนะครับอ่า พ่อครัวขออนุญาตทานเบียร์นิดนึงนะครับ <laughs> พอเป็นกระใสนะครับ สักหนึ่งขวดเบียร์เย็นๆนะครับ
นี่หมูสามชั้นเหรอ
นี่จะให้ดูนะครับว่าฟินเวอร์ขนาดไหนอ่าน้องอิงกินกินให้ YouTube ดูนะโอ้โห สุดยอดเป็นไงรสชาติเป็นไงฟินเวอร์ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย โอ้โห เพราะฉันอ้วนฉันจึงหยุดกินไม่ได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ย่างได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเอ่อ ครับตอนนี้ก็เอ่อทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อร่อยมากเดี๋ยวให้น้องอิงชิมให้ดูนะครับว่าฟินเวอร์ขนาดไหน อ่าน้องอิงชิมให้ดูหน่อยฟินเวอร์ขนาดไหน โอ้โหพิธีรีตองมากอ๋อมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อนอ๋อนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงนะครับ โอเคทำหน้าฟินเวอร์หน่อยฟินเวอร์หน่อย ฟินเวอร์โอ้โห สำลักนะครับ ครับยังไงก็เพื่อนๆไปทำกินกันนะครับอ่า เบคอนห่อ เห็ดเข็มทองนะครับใส่เนยนิดนึงอร่อยมากนะครับ ครับฝากติดตามช่อง YouTube manud yooeamด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ